Hardcore Gamer.
ตอนนี้รายการเราของเรานะครับได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจากรายการ เอฟ จี อาร์ นะครับ Faker Game Review ใช่ไหมครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น HCG นะครับชื่อเต็มๆว่า Hardcore Gamer นะครับช่อง Channel ของคน Hardcore นะครับ Gamer นะฮะอ่าช่องนี้สุดยอดเลยนะครับเป็นช่องรีวิวเกมนะครับและเรียกว่าการ cast เกมนั่นเองนะครับอ่า cast เกมสไตล์ท่านลีโอนี้แหละครับดีอ่า cast เกมไม่เหมือนใครนะครับมีเฮียมีสัตว์นะครับก็ขอย้ำเลยว่า channel นี้นะครับเป็น channel สิบแปดบวกเลยก็ได้นะครับอ่าจะเอ่อจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับเขียนถึงมึงเขียนสิบแปดบวกนะครับแต่ก็มีคนดูนะฮะก็มีเด็กนั่งดูเต็มเลยนะฮะอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับจะดูอะไรมันก็สิทธิ์ของเขานะครับเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับอ่าใครจะมาบังคับกูอะไรไม่ได้นะฮะอ่ามา Postal สองนะครับหลังจากโปรเจกต์นี้ที่รอกันนานนะครับเนื่องจาก Postal สองอ่า A Weekend Play อ่า A Weekend in Paradise นะครับหรือ Share the Pain นั้นจบไปแล้วนะครับมาต่อที่ภาคเสริมนะครับ Postal สอง Apocalypse Weekend นะครับผมซึ่งภาคนี้นะครับจะไม่เล่นเป็นวันนะครับแต่เล่นตะลุยด่านนะครับโอ้มันมากนะครับอ่าไม่ได้เล่นมานี่เออถ้าคุณไม่เล่นนะครับจะไม่สมที่เกิดมาเลยนะฮะต้องไปโหลดมาเล่นกันเลยทีเดียวนะครับมานะครับกด New Game เลยครับจากนั้นเลือก Difficulty อ่า ระดับกลางนะครับ Start Game นะครับนะฮะไปต่อที่ Saturday เลยนะฮะโหลดเร็วด้วยนะครับ อ่ามากันแล้วนะครับรอโหลดครับผม แต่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  แต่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  แต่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  แต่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  ตึงตึงตึงโต๊ะอ่ามาแล้วนะครับ auto saving ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านะครับศรีธัญญานั่นเองนะครับอ่าเดินไปรอบๆนะครับอ่าไปกระจกนะครับไม่ทำลายข้าวของเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับตาม step นะฮะของชาว hardcore นะครับอ่าอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่กรรไกรนะครับไปตัดกระดาษนะครับส่วนนี้ก็เป็นอ่าที่อ่าสเก็ตอ่าที่อ่าลื่นไหลไว้เล่นนะครับอ่าวิธีการเล่นก็เล่นอย่างนี้นะครับกดถีบนะครับ ตูมโดนเต็มๆ อ้าว นะฮะ อ้าว ตายทันทีเลยนะครับเนื่องจากอันนี้มีอานุภาพรุนแรงถึงขีดสุดเลยนะครับฉะนั้นอย่าไปเล่นนะอย่าดูและอย่าไปทำตามที่บ้านนะครับเดี๋ยวมีอาจจะมีคนตายได้นะครับอ่าอันนี้บ้องนะครับบ้องนะฮะ อ้าวนี่ก็เป็นไอเด็กเชียนะฮะเอ้ามาอยู่นี่ได้ไงวะ เด็กเชีย ตายไม่เซ็นให้กูเหรอไม่เซ็นให้กูเหรอ ไม่เซ็นเหรอไม่เซ็นเหรอไม่ เบ็ดพ่อ ไม่เซ็นเหรอเซ็นให้คนข้างหลังก่อนไม่ใช่ไหมใช่ไหมไม่มีเลื่อยไม่มีเลื่อย ตายเพราะตายอนาถแบบมึงเจอ มึงเจอกันไกลกู ฆ่าตายนะ ตายไซเด็กเฮียอ่ะเอาอีนี่ อีนี่มึงรอดเหรอมึงรอดเหรออืมไม่รอดไม่รอด อ่าต่อนะอ่าเข้ามาห้องนี้นะครับอ่าเก็บขนมนะครับไว้กินนะฮะอ่า just what you hear is yeah nice oh over there lift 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 นะ อ่าไปครับ
Help me! Help me!
เฮลเฮลเหรอเฮลเหรอที่ ที่ทะลุอะไรที่ทะลุประตูนะ <coughs> ฮะโอ้ดูพี่แกถือกรรไกร ไอ้ถือโคตรเท่อะ
Hi there.
โอ้น้องดี
Listen carefully.
เท่า ไหร่เท่าไหร่ดีครับวันนี้เอากี่
Find the room marked sample drop.
เอา กี่ทีดีครับเอาเอากี่ทีดีครับป๋า
Inside you will find containments and visual aids. If you don't know what to do after that, I can't help you.
ถ้าป๋ามีตังค์นะ คะ ถ้าป๋ามี ตังค์นะฮะ
You can pick up your payment at the reception desk on your way out. Thank you, and please try not to soil the visual aids.
อะไรวะ อ๋อ
Hot dog. Paid for something I'd do for free.
for free อ๋อ บริจาคน้ำเชื้อนะอ่ะพูดจริงผมผมไม่ได้ทะลึ่งนะครับพูดจริงนะมันอ่าไอ้นั่นป้ายไหนวะ บริจาคน้ำเชื้อฟรีฮะแล้วเราก็สนใจนะครับ เราสนใจนะเข้าไปบริจาคน้ำเชื้อนะฮะเดี๋ยว เกมก็ออกแนวเหี้ยๆอย่างนี้นะครับเถื่อนๆเหี้ยๆทะลึ่งทะลึ่งลามกอย่างนี้แหละครับ นี่ก็จะเป็นห้องทดลองแมวนะครับ Do not touch that case นะเอ้ย Do not touch test cat นะฮะอ่าห้ามจับแมวนะฮะ อ่าไม่รู้ทำไมว่าห้ามจับนะครับ อ่าเดินตามลงมาครับอ่า research and testing นะครับอ่าเดินมาช่องนี้นะครับ in case of fire นะฮะ hospital new อะ keep out อ่านี่สำหรับเข้าได้เฉพาะพนักงานนะฮะ keep out เข้าไม่ได้นะครับผม sample room supply นะครับ hospital อ่าเข้ามาเก็บนะฮะ กรรไกรนะครับกรรไกรเขาเทพและกดซ้ายนะฮะจะเป็นการปาแบบธรรมดานะฮะถ้าคลิกขวานะฮะจะเป็นการปาอย่างนี้นะ วู้ That's fucking awesome อ่า supply room อ่าเข้ามานะครับห้องบริจาคน้ำเชื้อนะครับ อะไรนะ ฮะ
Honey, I'm home.
โอ้นะฮะภาพโป๊เต็มเลยนะฮะโอ้ โห
Damn, this is gonna take a while.
โอ้ไม่ไหวแล้วอู้ ว้าว โหดว่ะ ไม่ปิดประตูด้วยนะโอ้โห อันนี้ห้องทดลองแมวนะครับ เขากำลังทดลองเกี่ยวกับแมวนะครับว่า ว่าอะไรวะ เขาบอกห้ามจับแมวนะครับ ห้ามจับแมวนะฮะ แล้วเฮียที่เอามือไปจับแหม แหม เฮียกูมาแล้วเมีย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 วเฮียเนี่ยเฮียอะไรปั่นอยู่เนี่ยโอ้ตาย ไม่ ตายสัตว์โอ้กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
Hope that hidden camera caught all that. I'm pretty sure that was some kind of record.
ใครใครติดกล้องไว้วะ
Guess I'm gonna have to head down to the lobby and pick up my hard-earned cash.
ใครติดกล้อง วงจรปิดไว้วะอีอ่ะ โอ้ขนาดห้องเว้าวันนี้มันยังติด ติดเหรอ
That's the ticket.
อะไรเนี่ยโอ้อืมเอาเยี่ยวใส่ไปเลยมึงไม่ต้องเอาแล้วอ่า Hey what's up girls yeah take that yeah take that to your face shoot me in the face yeah ไปนะครับอ่าเปิดได้ห้องสตาฟนะครับแมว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  เฮ้ย เฮ้ยมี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 อ่าได้แมวพายุมาแล้วนะครับ แมวพายุนะฮะอ่า ส่วนนี้จะเป็นอ่าอ่า catnip นะฮะเขาเรียกว่าอะไร catnip ไว้ สูดสูดแล้วเข้าไปแล้วเราจะเป็น slow motion ได้เลยนะฮะ
Ah, brain hurting.
เฮ้ย
Ow, stupid head wound.
What the hell happening here เตรียมอาวุธไว้นะเผื่อจะมีเหี้ยอะไรกันมาเฮ้ย เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย พองคว้างระเบิดไปแล้วปิ้วเอากลับไปอ่าขึ้นไปไปไปอู้ ซูเปอร์แมนเอ้าไอสัตว์นี่ เฮ้ย มันตัวอะไรวะ เชี่ยแม่งเฮ้ยสัตว์เลยยำแล้วมึงเฮ้ย what's up big guys เฮ้ยไอ้เหี้ยคอหันในรอบสามสิบร้อยเฮ้ยแม่งตายสัตว์ แม่งแดกไปเหี้ย นี่
Yeah, baby, I am the lizard.
เอ้ยนี่นะฮะหน้าหน้าตาจริงๆเป็นอย่างนี้นะเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ suck that ooh no ไป นะอ่ะระเบิดมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสุดบ้องก่อนนะไอ
I definitely... Mm, I feel better already.
แดกขนมนะที่เก็บมานะครับอ่าบ้องเรายังไม่ต้องใช้นะครับ อุ้ย พยาบาลแม่งน่ากลัวชิบหายเลยนะ
I definitely need more of that.
ดูแม่งน่ากลัวชิบหายเลยมันเป็นอะไรวะเนี่ยเราเป็นอะไรเนี่ย รู้สึกว่าสมองเราจะกระทบกระเทือนนะครับ สมองกระทบกระเทือนความทรงจำลดเลือน Suck my foot bitch take that fuck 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 and again again and again again and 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 again โอ้กว่าจะตายไอ้เฮียนี่ใส่ชุดหรูหน่อยนะครับมันเลยถึกนะฮะอ่ามันใส่ชุดสูทนะครับ เชี่ยเนี่ยไปเอ้ย what's up guys สัตว์นี่ แมวกูก็ฆ่านะครับมาอีกาในฟรีแมนเฟียนะฮะเฮ้ย what's up guys yeah อ่าเก็บนี่มาอ่า
That's the stuff.
อ่าเก็บมานะครับอ่าเก็บนี่ด้วยนะครับอ่าเก็บไม่ได้เลือดเต็มแล้ว
You ain't ready for this.
เฮ้ย มึงเออ อ่านะฮะทุกอย่างเป็นอาวุธได้นะครับ อะไรตรงนี้ลื่นนะ แมวแมวแมวกูเกลียดแมวไอ้สัตว์แมวเหรอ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 เกลียดแมวไอ้สัตว์มึงอย่ามาคอร์รัปชันไอ้สัตว์ ไปไป เฮ้ย what's up guys นี่ระเบิดไปแล้ว ปาก็ไม่โดนไอ้ควายโง่บันไลเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้แม่งปากันไกลโดนระเบิดอะโคตรเทพอะ สัตว์ แดกอ่ะ อุ้ยโหมีการวิ่งมาระยะใกล้โอ้มีการปากันไกลสู้กับกูด้วยมึงกูเจ้าเป็นกันไกลนะมึง ไม่อุ้ยปลาใหม่แล้วไอ้สัตว์มีกี่ลูกวะเนี่ยไอ้เคียนี่ปลาใหม่อะ โอ้ เฮ้ยสัตว์มีกี่ลูกมึงปาให้หมดมา มึงเยอะเหรอเยอะเหรอสู้กูได้ไหมกันไกลกู เอ้าไอ้ควายโอ้ คนเหี้ยแม่งคนโง่ไอ้สัตว์ คนเหี้ยปาระเบิดใส่ตัวเองโอ้โหโง่บัดซบโง่ดักดานนี่เหี้ยตายไปควายไม่แดกกูหรอกบอกแล้วกู hardcore gamer ไอ้สัตว์
I feel better already.
ต้องเล่นแบบ hardcore นะครับถ้าเราเล่นแบบธรรมดามันจะไม่ได้นะเล่นธรรมดาไม่ได้ต้องเล่นได้อารมณ์นะครับ อ่าเปิดประตูไปกรรไกรยังเหลืออีกร้อยสี่สิบเอ็ดอันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับมึงใช้ได้ไม่ถึงชาติหน้าเลยฮะอ้าวเต็มแล้ววะเนี่ย เห็นไหมสมองหายกระทบกระเทือนแล้ว นะฮะ เฮ้ย what's up โอ้โห อ๋อโอ้โหหัววัวนะฮะ อันนี้เป็นหัววัวนะฮะ stand still and place secondary fire yeah เขาบอกให้อยู่เฉยแล้วก็โยนหัววัวใส่นะฮะ ลองดูดิ ใช้ทำอะไร เฮ้ยอะไรวะน่ะ
Coming through.
ดูนี่
Unsanitary.
ยีมันน่าขยะแขยงไง แย่งอทีแม่งไอ้สัตว์
I am the Ventacure nine thousand.
อ่ะไอ้มีเครื่อง อ๋อเยี่ยวนะเยี่ยว
Please step forward and urinate.
ใส่
Oh, yeah.
ลองดู
Try not to splash me.
เย้ทำไมไม่เอาย้ายกูอ๋อเยี่ยวไม่เป็นไรนะ Whoa, what that? What the fuck is happening here? เฮ้ยเฮ้ยแล้ววะ ว้าว้าบอว้าบอ ไปไปไป
Ow.
อุ้ย
Ooh,
มาเอาอีก แล้ว
that can't be good.
สัตว์แม่งมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโคตรเกลียดเลยแบบเนี้ย ภาคนี้รู้สึกจะหลอนนะครับแต่ก็สู้ Eternal Damnation ไม่ได้หรอกครับอ่าแฟนอ่า เฮ้ยสัตว์สัตว์ไม่ bullet bitch เย่ ไปมึง อ่า ไปนะครับไปนะครับไป
I, I definitely need I, I feel ah, ah, that's the stuff.
แดกโดนัทนะ ครับ ไอ้ไอ้ไอ้อ่าไอ้อ่าเหี้ยวะอ๋อลงไปตายซะนะครับ เข้าก็ไม่ได้นะครับ เฮ้ย suck some bullet ไม่ตายว่ะเฮียแม่งถึงก็เอาขึ้นไปแบงเย้ไอ้กูบินได้เอ้ยอยากเห็นคนไทยบินได้นะแต่ไม่ใช่กูนะครับ อยากเห็นคนไทยบินได้แต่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  อีสัตว์นี่ไม่ลงแล้วน่ากลัวว่ะดูหน้านี่แม่งโคตรโหดเลยแต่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  แต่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  เดี๋ยวเดี๋ยวมีอาวุธอะไรบ้างวะเนี่ยกระสุนก็หมดนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย
Oh, no, you are not shooting at me.
เฮ้ย มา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 ฟีฟ่าฟีฟ่า อืมฟีฟ่าถ่ายเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้ควายมาดีๆดิ เออเอาเชีย นี่ไอสัตว์ไปถึงแม่งเอ้ย นี่นี่เขาเรียกเทพครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่เชียเอ้ยไม่ต้องแล้ว fuck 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 เอ้ยเอ้ยโดนสปาร์ตันนะครับ โดนสปาร์ตันนะ กูไม่กินปลาร้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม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 ว เอา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้แมวให้เป็นประโยชน์นะครับแมวพายุนะครับอย่างที่คนเราเก่าไว้เอ้ย
There it is.
หายแล้วแม่งเลย What the fuck เฮ้ย นี่ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกแล้วอ่าเครื่อง slow motion เอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกแล้วโอ้โหกูขั้นไหนแล้วเพราะกูเป็น hardcore gamer ไม่รู้เลย อุ้ย
Ugh, here we go again.
เชี่ยมาแล้วห้องนี้น่ากลัวด้วยสัตว์แม่งเอ้ยสุดอ่านะสุดนี้เพื่อ slow motion นะครับ
Oh, In-A-Gadda-Da-Vida, baby.
จะได้ไม่ต้องกลัวนะครับ กู slow แล้ว slow แล้ว slowly เฮ้ยค้างเลยวะสัตว์เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันพับหน้าจอพับ
Or someone's grandmother.
โอ้ยเชี่ยอ้าวไม่เป็นไรเมื่อ กี้เมื่อกี้
But there's no sense in taking chances.
จอมันพับนะไม่รู้เป็นที่อะไร โอเคอ่าปาใส่หัวมันนะครับอ่า slow นะกูอยู่นี่กูอยู่นี่เฮ้ยปามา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  เออนั่นแหละนั่นแหละเออบุ้มบุ้ม อือไอ้เชี่ยนี่มี shotgun ด้วยสัตว์ควักมายิงกูแล้วอ่ะหันไปยิงไอ้สัตว์มึงปากูหาพ่อมึงเหรอ พ่อมึงมึงอะเอา shotgun มา shotgun shotgun
I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games.
เย้ no อย่าคว้างมา สัตว์ ไป โอ้โหแมวระยำแมวระยำไปไป ยัง slow อยู่นะครับยังไม่เป็นไรนะครับโอเคโอเคเฮ้ยอุ้ยเหี้ยเนี่ย ลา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 
Ah, that's the stuff.
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย สัตว์เอง ลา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 พองเลยสัตว์แม่งกูโดนเต็มเลยนี่โดนเต็มๆกูก็มีไม่เป็นไรกูเอาหัวมาแล้วสัตว์กินแม่งโคตรระยำเลยอ่ะ กินแม่งโคตรเคี้ยเลยนะ